นิโคลัสเมนเดสจากสเปนครับ มีชื่อไทยด้วยครับชื่อว่าสิงห์ดำครับพี่น้อยครับ ปัจจุบันในวัย ยี่สิบหก ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังดีเหลือเกินครับแพ้หนึ่งชนะสอง เราเป็นการชนะสองไฟต์ติดต่อกันครับ โดยล่าสุดนั้นชนะน็อกเพชรมณีมาได้ครับจากสิปริตออฟสยามครับ วันนี้เขามาเจอกับต้องบอกว่า จอมชั้นเชิงเลยครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีครับจ่าโทบวรกาดำด่วนครับ เป็นเด็กจากภูเก็ตครับปัจจุบัน ยี่สิบสอง ปีครับสูงสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตร สามฟอร์มหลังชนะสองแพ้เพียงหนึ่งครับแพ้ให้กับซิกทัตไคซุสกัตเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น จากเกียรตินาวีครับ ก็เป็นแชมป์มวยรอบครับในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมด้วยนะครับทางด้านเจ้าก้องไทยแลนด์ รับราชการเป็นทหารเรืออยู่ครับที่สัตหีบครับ กรรมการณัฐวุฒิสุขะครับเอาละครับ ยกที่หนึ่งครับรูปร่างเนี่ยไม่เคยเสียเปรียบใครในใต้ล่าอยู่แล้วครับทางด้านเจ้านิโคลัสเมนเดสวันนี้เนี่ยมาเจอกับมวยชั้นเชิงสูง ไอ คิว สองร้อย ไอ คิว ครับ
ว่ากันว่าใครต่อยกับทางด้านก้องไทยแลนด์นี่ไม่หมดแรงครับแต่ปวดหัวคุณเดจิ้งครับ ชกเสร็จนี่แม่ยาแก้ปวดเดี๋ยวต้องมีมาเป็นกำมือแล้วครับ
ฉายาหมัดปากฉลามครับ ถีบยัดเข้ามาโอ้โห เอาสิครับวันนี้วันนี้มาสู้เลยครับทางด้านนิโคลัสเมนเดสเอากันตั้งแต่หัววันเลยครับ
นี่แหละครับแกตัวสูงอยู่แล้วครับ ตัวสูงไม่พอเป็นกระโดดเตะต่างหากแม่ถือว่ายิ่งวางเป้าไว้สูงอีกมากมายครับทางด้านนิโคลัส
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้ำหนักพุ่งพรวดเลยครับทางด้านก้องไทยแลนด์หลังจากหยุดโควิดไปร่วมเกือบสี่เดือนครับ
นี่ครับ
ทำให้ไฟหน้าถ้าชนะไฟนี้เขาจองตัวไปแล้วนะครับกับใจเพชรศิษย์เจ้าพ่อครับ
เอาละถูกคู่ถูกเวลาครับเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดได้เลยครับ
โอ้ถือว่าเป็นคู่มวยในฝันเลยครับอ่ะแล้วครับศอกขวาเสียบซ้ายพยายามจะงัดเลยครับแล้วแทงอีกที โอ้โหทะลุทะลวงเหลือเกินครับทางด้านนิโคลัสเมนเดสวันนี้มาด้วยความมั่นใจครับ
โอ้นี่นะครับต้องดูเทปการชกก้องไทยแลนด์แน่นอนครับคุณลิจิ้งครับหรือว่าก้องไทยแลนด์นี่เป็นมวยประเภทพลิ้วครับ ก็เลยพยายามเดินจี้ถึงตัว
ทางด้านก้องไทยแลนด์เนี่ยชกให้กับกองทัพเรือด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยสากลสมัครเล่นแล้วก็มวยไทยสมัครเล่นครับ ลูกนี้ถูกเกี่ยวทิ้งเลยครับยังใจเย็นอยู่ครับทางด้านก้องไทยแลนด์
นี่แหละครับก็ไม่ปะทะตรงๆครับเลาะเล็มไปเรื่อยก่อนดูเหลี่ยมดูเชิงหาจังหวะหาโอกาส
นิโคลัสนี่ <laughs> สูงจริงครับ
เป็นนักมวยที่สูงยาวแต่ไม่เก่งก้างครับสปีดต้นนี้ค่อนข้างจัดครับนิโคลัส
โอ้แล้ววันนี้มาเดินเลยครับอะไรครับเจอซ้ายของทางด้านก้องไทยแลนด์ครับเปลี่ยนการ์ดเลยครับก้องไทยแลนด์แล้วดูนี่แหละครับลูกจุกจิกครับ
เดี๋ยวก็แย่หน้าขาเอาไว้ครับนิโคลัสไม่สนใจครับแย่ได้แย่ไปครับเอาขึ้นหนักๆเอาขึ้นเจ็บๆ
โอ้พอชนะมาสองไฟต์ติดต่อกันเนี่ยดูเหมือนมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วนิโคลัสแพ้กับคนคนเดียวเท่านั้นนั่นคือใจเพชรครับพี่น้อยครับ
โอ้ก็ถือว่าวันนั้นเรียกว่า ไอ คิว เป็นรองครับแต่ถ้าเกิดเจอกันอีกทีก็ได้คนเลยจริงครับ
ชักไม่แน่แล้วครับ นะครับขวายัดเข้ามาครับทางด้านก้อง Thailand เขาทำลำบากเหมือนกันครับโอ้โหและนี่ครับถูกเตะกระเด็นเลยครับทางด้านนิโคลัส
เตะส่งกิ้งบรรลุขนุนครับนิโคลัสโดนเข้าไป ของ Thailand นี่แหละครับพยายามสักสับขาหลอกครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง
โอ้โห แม่ชื่อเล่นภาษาไทยนี่ชื่อสิงห์ดำนะครับทางด้านนิโคลัสแต่ว่า น่าจะชื่อยาวครับแกยาวแกสูงจริงครับ
เอาละครับ สูงยาวต้องใช้ส่วนสูงให้เกิดประโยชน์ครับนิโคลัสสับศอกซ้ายแล้วเตะขวาจากก้อง Thailand
อะไรครับไม่ถอยนะครับทางด้านก้อง Thailand แล้วดูวงในนิโคลัสพยายามจะกระชากมาทางด้านนิโคลัสก็ต้องระมัดระวังลูกล่อลูกชนของก้อง Thailand แล้วครับอ่าแล้วครับขวานำ แล้วเล่นไปที่ฐานล่างครับโอ้โหดูแกเตะครับ กระดูกล้วนๆเลยครับหน้าแข้งของแก
แม่ก็ตั้งใจย้ำครับย้ำไปตรงจุดนัดพบครับแข้งซ้ายแข้งขวาอ้าวแล้วครับเสียบซ้ายมาโอ้ลูกนี้เสียบตรงๆเสียบดื้อๆครับ
พยายามจะสอดแขนให้ได้แล้วแทงเข้าหน้าเลยครับทางด้านนิโคลัสก้อง Thailand คืนมาแล้วครับนี่ครับจังหวะบุกของทางด้านก้อง Thailand ครับต้องสยบบ้างเลยครับน่าไปปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้ใจครับ
ไม่ได้ครับปล่อยแบบนี้ไม่ได้ครับต้องเอาคืนมาเหมือนกันจากก้อง Thailand แหมเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่มีอะไรครับเอาแล้วครับทีบกระโดดทีบลูกนี้ แหมเซเซเซครับทางด้านนิโคลัสเอาแล้วโดนอีกทีครับ
โอ้เตะเข้าไป บริเวณก้นเลยครับอะไรครับทิ้งซ้ายเข้ามาตอนนี้เดินหน้าเลยครับทางด้านก้อง Thailand
นี่นะครับเล่นเกมขึ้นมาก็ดูว่าทำได้ดีครับก้อง Thailand คู่นี้นี่ใครเดินก็ดูว่าได้เปรียบครับ
เอาละครับ ออกมาผ่อนเกมอีกครั้งรอจังหวะใหม่ครับทางด้านก้อง Thailand ยึกยักยึกยักครับนิโคลัสก็พยายามจะยก ตลอดครับอ้าวต้องเรียกมาปรับทัศนคติกันนิดหนึ่งครับ โอ้ มองหน้ากันนานไปหน่อยครับมาแล้วถีบยัดเลยครับทางด้านก้อง Thailand
นี่นะครับกระโดดถีบไปครับ นิโคลัสเดินหน้าต่อ ค่อยๆเดินเกมเข้ามาเตะซ้ายเข้ามาก่อนครับเปิดทางเข้ามา
นี่ครับ ยึกยักหลอกไปหนึ่งจังหวะครับวางขวาเข้ามาแล้วหาจังหวะคืนด้วยแข้งครับทางด้านก้อง Thailand
หัวตุ่มเดียวครับแข้งขวาเข่าเป่าเลยครับชายโครงเต็มๆเหมือนกันพยายามยิ้มครับทางด้านนิโคลัสเตะซ้ายเข้ามาคือเอาคืนทันขวาเหมือนกัน
นี่ครับแกยาวครับทำให้การเข้าทำของทางด้านก้อง Thailand ในลำบากครับ เอาละครับ วนออกมาเล่นฐานล่างเอาเตะเขาเราล้มครับ
โอ้โหก้าวเข้าไปเตะนี่เสียหลักครับก้อง Thailand เอาละครับอึดอัดเล็กน้อยครับสีหน้าท่าทาง นิโคลัสว่ายังไงครับก็ยังคงเดินหน้าลุยต่อ
เอาละครับนี่ครับแม่เตะก้านคอล่อเลยครับ พยายามจะขู่แล้วครับทางด้านก้อง Thailand นิโคลัสเล่นฐานล่าง ไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่ก๊อกครับทางด้านนิโคลัสก้อง Thailand ขยับมาจิ้มขวาสับซ้ายเอาเลยครับแล้ววางด้วยแข้งครับ
โอ้โหลูกนี้อันตรายครับสับไปเต็มๆครับนิโคลัสแม่หน้าสะบัดเหมือนกันครับ
เอาละครับ นี่พยายามจะเล่นฐานล่าง
เก่ายังโดนเล่นงานได้ครับทางก้องไทยแลนด์นิโคลัสเตะขวาสาดเข้ามา
นี่ต้องชื่นชมกันแก้แก้เอาแต่นี่ครับโชว์เบิ้ลแข้งซ้ายเลยครับ
โอ้สาดมาสองสามดอกครับจากทางด้านก้องไทยแลนด์ลูกนี้ไปโดนกระจับครับ ตรวจก่อนครับตรวจเช็คให้เข้าที่เข้าทาง
โอ้ต้องยอมรับเลยครับการแก้เกมของทางด้านนิโคลัสทำมาได้ดีด้วยการเตะเข้าไปที่ต้นขาทั้งสองข้างของทางด้านก้องไทยแลนด์ทำให้พลิ้วลำบากจริงๆครับวันนี้
เอาละครับแหมทำให้ขาตายครับนิโคลัส เล่นงานไปที่บริเวณต้นขาครับ
แต่ยังครับ ก้องไทยแลนด์แกยังมีพิษสงรอบตัวมาอีกแล้วครับนี่ครับ ขยับแทงด้วยซ้ายสับมาแล้วพยายามจะสับเอาแต่โดนสวนครับถูกศอกขวาปักเข้าไปบริเวณท้ายทอยครับ
โอ้ยโดนสับลูกนี้นี่หัวซุกหัวซุนครับก้องไทยแลนด์เอาละครับนิโคลัส โดนศอกก็คืนด้วยศอกครับเอาคืนทันควัน
ครับล้วงลำตัว ตุยท้องก่อนครับทางด้านก้องไทยแลนด์เปลี่ยนการบ้างครับนิโคลัสเจอแข้งของทางด้านก้องไทยแลนด์เลยครับ
นี่แหละ
แหมไม่ถนัดอย่าทำครับอย่าหาทำครับ
นี่แหละครับไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเข้าสู่เกมที่ถนัดครับทางด้านนิโคลัสเอาเตะขวาได้มาเกี่ยวระวังแข้งขวาลูกนี้โอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ
โอ้โหเต็มเปรี้ยเลยครับเมื่อสักครู่นี้เอาเลยครับ แม่โมเมนตัมเนี่ยสลับไปสลับมาครับ
โอ้ยังคาดเดาลำบากครับเกมการชกนี่ยังห้าสิบห้าสิบครับนิโคลัสเตะซ้ายมา ก้องไทยแลนด์ว่ายังไงครับหาความชัดเจนตอนไหนครับ
เอาละครับ พยายามจะคู่โอ้โหล้วงซ้ายเอาอะไรก้องไทยแลนด์คืน นิโคลัส จ้องตาเป็นมันเลยครับ ล้วงลำตัวมาโดนฮุกขวาแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับ นี่ครับการจะเข้าทำเนี่ย ยังคงไม่ง่ายแต่ว่ายิ้มแก้เขินวางด้วยแข้งขวาคืนมาบ้างครับนิโคลัส
เริ่มมี speed ครับนิโคลัสแต่ตรงนี้ทางด้านก้องไทยแลนด์ก็มี footwork ครับ ไม่เป็นเป้านิ่งสาบจับไหนมาเสียบขวาจากนิโคลัส
เอาละครับพยายามจะขวางแล้วสับคืนมาครับแต่ว่านิโคลัสตีก้องไทยแลนด์ลากแต่ว่าตีไม่ทันครับ
เอาละครับก็ยังเป็นเกมวัดใจครับมวยคู่นี้ครับถีบซ้ายเปิดทางไปก่อนจากนิโคลัส ล็อกในมา คืนไปคืนมาเอาแล้วจะเสียบโดนขวางเอาไว้เสียบไม่ได้ซะแล้วครับ
ยังคงบีบหัวใจครับ ไม่รู้จะออกหน้าไหนอะไรครับนี่ครับดึงได้ครับทางด้านก้องไทยแลนด์คืนด้วยแข้งขวานี่ครับจังหวะเน้นๆของก้องไทยแลนด์นี่เข้าเป้าตลอดครับ
นี่ครับเตะเป็นเข้าเตะเป็นเรียกว่าเป้าหมายชายโครงครับจับในมานิโคลัสเสียบขวามามีเสียบขวาเสียบซ้ายกระชากมาแม่ต้องสะบัดทิ้งครับนิโคลัส
เอาละครับโค้งสุดท้ายยังผ่อนคลายอยู่ครับตบวนออกมาแล้วขวางด้วยแข้งขวาขวางหน้าอีกทีเสียบแล้วสับเลยแลกกันครับแล้วครบสามยกครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับท่านผู้ชมครับ คู่เอกนำรายการในวันนี้พิกัดเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัม โอ้โหงานหนักของทั้งคู่ครับ ทางด้านเจ้าก้องไทยแลนด์พยายามจะเร่งวางซ้ายเบิ้ลครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับขวางแล้วแทงด้วยซ้ายพยายามจะบวกด้วยหมัดแต่ว่าโดนศอก โดนเข้าไปสองศอกปักเข้าไปที่บริเวณท้ายทอยครับ หัวสั่นเลยครับ <laughs> แต่ว่าดูครับจังหวะ อย่างที่บอกเลยครับเกมบุกของทางด้านก้องไทยแลนด์เมื่อเปิดเกมบุกเมื่อไหร่น่ากลัวเมื่อนั้นครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรไปที่คุณเบียร์บนเวทีครับ
All right, ladies and gentlemen, before we go to the judge decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus. Max มวยไทย Facebook Page.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Nicolas Mendez. All right, ladies and gentlemen, we are back after a short break. Next fight, Thailand versus Morocco. And this is Max Muay Thai.